เป็นอันว่า ชัตดาวน์ของรัฐบาลกลางสหรัฐยุติลงแล้วนะครับ หลังจากที่ปิดหน่วยงานรัฐบาลกลางยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐคือ สี่สิบสาม วัน ท้ายที่สุดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เวลาบ้านเราก็คือ เมื่อช่วงเช้าๆลงนามในร่างกฎหมาย เพื่อยุติการปิดหน่วยงานรัฐ หลังจากที่ ก่อนหน้านี้วุฒิสภามีมติผ่าน ด้วยการที่มีสสสวของ ฝ่ายวุฒิสภาเดโมแครตเนี่ยแปดคน ข้ามฟากมาโหวตให้กับริพับลิกัน นี่คือสว แล้วก็ส่งต่อมาที่สสคือสภาผู้แทนราษฎร ก็ผ่าน สองร้อยยี่สิบสอง ต่อ สองร้อยเก้า และมีสสพรรคเดโมแครตหกคนเข้าร่วม นี่จะบอกว่าเป็นงูเห่าหรือเปล่า ความหมายการเมืองของอเมริกากับการเมืองไทยก็คงต่างกัน งูเห่าความหมายของการเมืองไทยคือมีอะไรแลกเปลี่ยนผลประโยชน์หรือเปล่า การเมืองแบบอเมริกันนี่การข้ามฟากมานั่น อาจจะไม่มีคำว่า แจกกล้วย แต่มีคำว่าผลประโยชน์ของสสสวแต่ละคนอยู่ที่รัฐตัวเองด้วย อยู่ที่ฐานเสียงของตัวเองด้วย ดังนั้น จึงเข้าใจได้ว่าท้ายที่สุดการที่จะมีชัตดาวน์ยืดเยื้อย่อมไม่เป็นประโยชน์ต่อ นักการเมืองไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล อยู่ที่ว่ารัฐตัวเองฐานเสียงตัวเองนั้นส่งเสียงมาถึงสสและสวของตัวเองอย่างไร ประธานาธิบดีทรัมป์ก็เฮแล้วครับบอก this is a great day วันนี้เป็นวันที่ดีมากก็เท่ากับสลายความตึงเครียดไประดับหนึ่ง การชัตดาวน์ที่เกิดขึ้นมาทั้งหมด สี่สิบสาม วันนั้นเนี่ยพนักงานรัฐบาลกลาง หลายพันคนต้องทำงานโดยไม่ได้รับเงินเดือน บางคนถูกพักงาน หรือถูกเลิกจ้างไปเลยก็มี เพราะว่าหลายอันนี่คือมันเป็นโครงการพิเศษ พอไม่มีเงินเดือนจ่ายเขาก็ยกเลิกโครงการนั้นไป มีทั้งหน่วยงานกรมกองต่างๆของรัฐบาลกลางก็หยุดชะงัก เพราะขาดแคลนงบประมาณ ที่สำคัญก็คือ อย่างเช่นมิวเซียมหรืออุทยานแห่งชาติที่ใช้งบรัฐบาลกลางเนี่ยต้องหยุดไปเลยครับ สี่สิบสาม วันเต็มๆ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เซเนตหรือวุฒิสภาผ่านร่างกฎหมาย เพื่อที่จะยุติไอชัตดาวน์นี้ และก็ไปถึงสภาผู้แทนราษฎร ในสองวันต่อมา และมาถึงทรัมป์เป็นคนอนุมัติขั้นสุดท้าย เห็นไหมครับว่าเขาจะมีกระบวนการที่ แยกอำนาจ ฝ่ายสภา กับฝ่ายบริหาร ทั้งสองฝ่ายมีอำนาจวีโต้ซึ่งกันและกันเพื่อทวงดุลแห่งอำนาจ เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญสหรัฐเลย กฎหมายทั้งหลาย ถ้าจะบังคับใช้ต้องให้ประธานาธิบดีเซ็น แต่ประธานาธิบดีจะมีอำนาจใด ต้องขออนุญาตคองเกรสบ้างก็ระบุไว้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกัน ก็กลายเป็นเรื่องที่คงจะเห็น ว่าถ้าเช่นนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ก็คือ การทำให้ มีภาวะปกติ แต่ก็ยังมี เรื่องราวต่างๆที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับว่า คนที่เขาเสียหายเนี่ย จะไปชดเชยเขายังไง เพราะว่ามันไม่ใช่ เรื่องง่ายที่จะ บอกว่าช่วยไม่ได้ก็นี่คือการเมืองอืม สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือการเมืองสำหรับทรัมป์นั้นเขาได้หรือเสีย เขาก็ต้องถือว่าเขา เสียหายพอสมควรเพราะว่าถูกมองว่าการชัตดาวน์ครั้งนี้เป็นเพราะรัฐบาลทรัมป์ไม่โอนอ่อนผ่อนตาม เดโมแครตก็โดนเพราะว่าทรัมป์พยายามจิ้มไปว่าทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นจากการที่พรรคเดโมแครตจงใจให้เราปิดประเทศ มันไม่ควรจะปิดตั้งแต่แรก ซึ่งทรัมป์ ชี้นิ้วด่าเดโมแครต โดยเฉพาะ ผู้นำเดโมแครตในวุฒิสภาชัคชูเมอร์ บอกว่า เขาหมายถึงชัคชูเมอร์คิดว่าเขาสามารถทำลายพรรครีพับลิกันได้ แต่ว่าท้ายที่สุดพรรครีพับลิกันของผมเนี่ยทำลายตัวเขาเอง มันเป็นช่วงเวลาที่ทรัมป์ดูเหมือนกำลังจะยอมอ่อนข้อนะครับอยู่พักหนึ่ง สัปดาห์ที่แล้ว ตอนที่ ซัดรีพับลิกันเอง บอกว่านี่คุณต้องไปยกเลิกไอ้กฎในรัฐสภา ที่ ต้องให้ หกสิบเสียง ในวุฒิสภาผ่าน ในวุฒิสภามีร้อยเสียง ซึ่งในระบบกฎกติกาที่เขาเรียกฟิลิบัสเตอร์ ต้องได้หกสิบทรัมป์บอกว่าเฮ้ยแค่เสียงข้างมากก็น่าจะพอแล้วนะ แต่ว่า นั่นแหละ สิ่งที่มันทำให้เกิดก็คือการประนีประนอมยอมความ ของฝ่าย เดโมแครต จำนวนหนึ่งแปดคน การที่ทรัมป์ ประกาศชัยชนะบอกวันนี้เป็นวันยิ่งใหญ่เนี่ยทรัมป์ก็ต้องแน่นอนบอกกับประชาชนเขาเลยว่าเห็นไหมท้ายที่สุด พวกเดโมแครตไม่สามารถมันจะมาสกัดกั้นการทำงานของเราได้หรอก เพราะว่าทุกวันนี้ประเทศเราเนี่ยอยู่ในฐานะที่ <coughs> ดีที่สุดตั้งแต่มีประวัติศาสตร์อเมริกามาเลย นี่คือวันที่ยิ่งใหญ่ และ ผลงานก็คือเราสามารถทำให้พรรคเดโมแครตต้องยอมถอยกับเรา พอร่างนี้ผ่านไปก็เท่ากับว่า พนักงานรัฐบาลกลางกลับมาทำงานได้จัดสรรงบประมาณให้หน่วยงานได้ โครงการและกรมกองต่างๆของรัฐบาลกลาง ก็ได้แล้วก็สามารถใช้เงินชดเชยย้อนหลังให้แก่คนงานนับแสนคนนะครับที่ไม่ได้รับเงินเดือนตั้งแต่ปิด หน่วยงาน เมื่อเริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลา นี่คือ สถานการณ์การเมืองแบบอเมริกันนะครับเรื่องชัตดาวน์จะมีมาเป็นระยะระยะแต่ครั้งนี้ความเป็นทรัมป์และความเป็นศัตรูคู่อาฆาตกับเดโมแครตทำให้มันยืดเยื้อยาวนานกว่า ที่ควรจะเป็น ชาวบ้านเดือดร้อน ฉะนั้นก็ด่าทั้ง ฝ่ายเดโมแครตและริพับลิกัน แต่ได้คะแนนเสียคะแนนยังไงอยู่ที่ว่าเลือกตั้งกลางปีปีหน้าประชาชน จะ ลงคะแนนให้กับพรรคไหนนั่นจะเป็นจุดตัดสินที่ชัดที่สุดครับ